เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมผม KOS BUSTER และเกม Atelier Resleriana นะคุณผู้ชมครับก็ เราอยู่กันใน EP ที่ 5 แล้วนะคุณผู้ชมครับก็ EP นี้เดี๋ยวเราจะไปลงดันกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นเลยผมจะไป craft ของสักหน่อยนะฮะ
どれを作ろう。
เรามาที่ Synthesis นะครับมันก็จะมีเรียกว่าเป็น สูตรครับของต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มีตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับก็ เดี๋ยวผมจะ craft อันนี้ละกันนะครับ Handmade Staff นะครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตีเวท
よし、準備していこう。
20 นะครับ เข้าสู่หน้านี้นะครับเราก็ต้องเลือก เรียกว่าเป็นสถานะที่เราจะเพิ่มให้กับอาวุธชิ้นนี้นะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะเอาใครมาทำของชิ้นนี้นะ อย่างเอาเลสนามามันจะเป็น Magic Damage Boost นะครับเพิ่มได้ถึง 2-20% เลย นะฮะ
素材の特性を引き出そう。
แล้วก็ต้องเลือกตัวต่อไปมีเลสนาแล้วก็ต้องมีตัวไหนดี
これも
เป็นอันนี้ก็ได้ครับป้องกันเวทจากลินก้านะครับ
これを使おう。
แล้วก็ต้องเลือกของจะใช้ craft ด้วย อันนี้ต้านทานการโจมตีด้วยดาบนะฮะ น่าสนใจนะครับเพราะตัวที่เราจะไปใส่จะเป็นตัวสายเวท ป้องกันการโจมตีด้วยดาบน่าจะดี
さあ、行きましょう。了解。
ครับของกัน เดี๋ยวผมจะกดข้ามไปแล้วกันนะครับตรงนี้ค่อนข้างนานเลย
良いものができたのではないでしょうか。
ครับได้มา2อันด้วยนะครับ สถานะก็ตามที่ขึ้นตรงนี้เลย ได้มา2อันวันนี้นี่แบบว่า เพิ่ม damage จากการโจมตีด้วย magic เนี่ย 5% เลยนะครับ ค่อนข้างดี ก็คือเราจะมีตัวละครที่อึดขึ้นนะครับต้านทานเวทได้มากขึ้นถ้าเราใส่ เจ้าคาถาอันนี้นะ ตัวที่ผมจะใส่ให้ก็คือลุงคีธกริฟคนนี้นะครับนี่ ใส่อันไหนดีอันนี้ไหมนะครับครับมาให้ลุงโดยเฉพาะ แล้วก็มีเครื่องประดับด้วยนะครับEnergy Pendant นะครับมี2อัน เอาอันไหนดี อันนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมครับก็ มันก็เพิ่ม status ที่เหมาะสมกับลุงนะ
どの依頼にするんだ？
ต่อไปเราจะไปลงดันนะคุณผู้ชมครับก็ เปิด map มา ผมขอไป Breezy Waterside กันที่เดิมก่อน ตอนนี้มี Risk 3เกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นเหมือนแบบว่า ความยากระดับ 3 ประมาณนี้นะครับ ปาร์ตี้ก็ ปาร์ตี้เดิมนะครับ ปาร์ตี้นี้เลย เพราะว่ามัน
気をつけていってこいよ。
recommend ธาตุไฟกับธาตุลม ซึ่งเรามีครบถ้วนอยู่แล้วนะฮะ
よし、探索開始。
เข้าสู่ดันครับ เข้ามาจะมีโบนัสบวกเพิ่ม critical บวก stun รวมไปถึงบวก ถ้าเกิดว่าตีแพ้ทางนะครับ จะตีแบบว่าแรงด้วยนะครับสำหรับ skill
これ何に使えるかな。すぐに終わらせよう。
เจอ monster ตัวแรกครับ เจ้า slime
頑張りましょう、レスナさん。
มา
シャリステラ先輩、
ลุงถึงกับส่ายหน้านะครับนี่
了解、行動します。
ลินก้ามาครับ
強そうだね。危険要素を排除します。
ตีท่าแรงไปก่อนเลยสำหรับลูกจ็อก
集中集中、大集
มา เลสน่าท่าแรงทีเดียวตายเพราะมันแพ้ไฟใช่ไหม
中。よし、巨大投擲大粉砕。素晴らしい動きです。
เรียบร้อยฮะ
私の番です。
สลิเทล่านะครับก็
はい、守り神、
Law of the Element ไปครับเป็นท่าหมู่ด้วย
私たちのもとへ。
ตัวนี้ก็แพ้ธาตุลมเหมือนกันสำหรับพวก slime พวกนี้นะฮะ
私の番だね。
น้ำแข็งก็แพ้เหมือนกันกับ Angel Spirit ของโลโลน่านะครับ
輝け、やりましたね。
俺の出番か。
ลุย ลุง
本気でいきます。
ลุยไปครับ Cool Foot หรือ Cool Hand Cool Foot แล้วกันจะตุยเลย
私が守 ります。
俺が頭を
ไหม
やりましたね。
冷やしてやろう。
เรียบร้อยครับ ง่ายดายมากๆ
なんとかなった。
โอเค เดินทางกันต่อครับตรงนี้มี
星の導きに感謝を。
ตกปลาเหรอ มา ตัวอะไร ขออย่าได้เจอปลาหมึก
すごいものが取れちゃった。
โอเค เราได้ปลามานะครับ เป็น butterfly fish
すぐに終わらせよ
ตรงนี้มีมอน
う。頑張りましょう、レスナさん。シャリステラ先輩、素敵です。
มี slime กับไอตัวบินบินไดโนเสาร์บินเหมือนเดิมนะฮะ
体に異常が。
ลินก้าเราตีไปก่อนไหมหรือจะแปะดี
冷静に落ち着いて。油断しないように。周囲を一掃します。
ตีตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เอา slime ให้ตายก่อน
行きましょう。ちょっと調子悪し
ต่อด้วยเลสนากับเซล่าคาร์ฟแล้วจะทีเดียวตาย
かも。夢への道切り開く。私が力になるよ。
ไม่ตายเว้ยเกือบเหมือนกัน
手加減なしです。
ชาลิเชล่านะครับ ถ้าหมู่
次は秘伝の技
มีคนตุยกันแน่นอน
見せてあげます。
やるじゃないか。
โคตรแรงครับบอกเลย
だよ。
Angel Spirit ต่อครับ กับโรโรน่า
すごいです。
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง
スペシャルなやつを行くぞ。
ลุงถึงกับใส่หัวพร้อมกับ ท่าสองครับให้ stun ไปก่อน
時間が行くぞ。俺が頭を冷やしてやろう。
นี่ ยังไม่ตายไม่เป็นไร ขอให้ stun ไปก่อน
皆で仕掛けましょう。
แล้วเรามาจบด้วยลินก้าในการฟาดฟัน Arc Breaker
承知します。周囲を一掃します。
おお、大したものだ。
ง่ายๆไปเงี้ยบอกเลยว่าเยี่ยม โอเค
なんとかなった。
ตรงนี้มีของ
星の導きに感謝を。これ何に使えるかな。
ได้เป็น Cracking Water มานะครับ
なん敵だ。
ตรงนี้น่าจะบอสชั้นแรกนะฮะมา
頑張りましょう、レスナさん。シャリステラ先輩。
ตัดเข้าสู่เกมนะครับ ใน บอสน่าจะเป็นโกเลม
これは皆さん
มาเลยเพื่อน
気をつけて。
พร้อมมากๆ
皆で仕掛けましょ
เราจะเก็บลูกน้องก่อนเหมือนเดิมนะครับซึ่งเราก็ต้องดูก่อนว่ายังไงดี
う。いつでも行けるよ。いつでも構いません。
ลูกน้องก่อนนะครับ ไหม
容赦はししないぞ。
気をつけねば。
อ่ะลูกน้องก่อนตัวนี้ Arc Breaker ครับ
準備完了。
คือเมื่อกี้ผมก็ดู turn มันอยู่นะ
容赦はしないぞ。
เลสน่าครับ
調子悪し
เราเห็น turn โปลิงมันมาก่อนแล้วต้องรีบตีให้มันตายครับ นี่ตายไปหนึ่งเห็นไหมฮะ turn ของไอ้สลามมันหายไปอันหนึ่ง
なしです。
แล้วก็ชาลิเซล่านะครับ
私が出ます。
Law of the Elements
秘伝の技見せてあげます。思いっきり
โดนต่อยกลับเพราะว่าเป็น counter attack ของบอสนะฮะ
前に出 るよ。
Angel Spirit ของโลโลน่าครับจัดไปหนึ่งตัวเพื่อป้องกัน
素晴らしい動きです。
การโจมตีคืน
大したことでは。
ตอนนี้เราสู้บอสแล้วนะครับต้องใช้แปะสถานะก่อน
気をつけねば。
อันนี้ลดความต้านทานไฟกับน้ำแข็ง
スペシャルなやつを行くぞ。
แล้วเราก็จะใช้ท่าแรงครับ
今すぐ指示を。
คูฟุต ไป
時間ならある。
ลุย
どうしましょう。
ท่านนี้ก็ลดความต้านทานเหมือนกันนะครับแล้วก็ตีแรงด้วย นี่
ルールに行こう。
準備完了。いつもより
ルールにな。
ตัดมันที่ลินก้านะครับก็
動けます。負けません。
ลินก้าก็ตีไม่ค่อยเข้าตัวนี้มันต้านทานกายภาพมั้ง
私だって時は今見せます。
นะฮะ เลสนาครับโอเคมันแพ้ธาตุนี้
冷静にな。
แต่เราจะแปะหน่อยไหม
次はどうすれば。
Stellar Shower ไหมครับแปะหน่อยจะได้เพิ่มพลังโจมตี
行くよ。行け。
ลุย
私が力になるよ。力が
ซิเทล่าครับเราจะใช้ท่า
そうだね。
แรงแล้วกันครับ
私が出ます。秘伝の技
เอาให้มึนไปก่อน
見せてあげます。
นี่ ตอนนี้เกาะของมันแตกนะครับเราจะมาใช้ burst ของโลโลน่าด้วย กับ Mysterious Disciple นะครับ
これをこうして。
ดูซิว่ายังไง อย่างรุนแรง แต่ยังไม่ตายครับล่อไป10,000
これで決めましょう。ちょっと
ตัดกับที่เลสนาครับ
調子悪し。
ท่าแรงกับเซล่าคราฟไป
夢への道
น่าจะตุย
負けてはいられません。
เรียบร้อย จบสวยสำหรับชั้นแรกนะครับ มา ต่อกันเลย อ่ะ เข้าสู่บริเวณด่าน2นะฮะ ตรงนี้มีของ โอเค
採取完了。
ได้ Dry Grass มานะคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ก็มีของ อ่ะ อะไรวะเนี่ย น้ำเหรอ น้ำพุบิน อะไรครับเนี่ยเก็บน้ำพุ
すごいものが取れちゃった。
โอเค ได้ Dark Dew มาด้วย
すぐに終わらせよ
เจอน้องอีกแล้ว หน้าตาเหมือนกระรอก
う。頑張りましょう、レスナさん。シャリステラ先輩、
มามี2 ตัวนะครับก็
皆で仕掛けましょう。行きましょ
ชิวๆไป
う。いつでも構いません。
ตีตัวไหนดีเหมือนกัน ตัวนี้ละกันนะครับนี่
周囲を一掃します。
สลาม
みんな、時は今。
ต่อกันที่เลสนากับเซล่าครับน่าจะทีเดียวตาย
素晴らしい動きです。
เรียบร้อยครับ
から
6,000 กว่า
解放します。いつでも構いません。
ลอตีเอเลเมนต์ไปครับ
伝の技
ตีกระรอก
見せてあげます。これで決めましょう。
นี่ โลโลน่า
チャンスだよ。
ถ้า 2ไปน่าจะตุยเลย
冷静に落ち着いて輝け。
ไหม
隙だらけだ。
ไม่ตุยนะครับ แต่เกาะแตก
スペシャルなやつを行くぞ。
ต้องถึงมือลุง ไปลุงแต่ก่อนอื่น
次はどうすれば。
多少は本気を出すか。
ขอฮิวก่อน เดี๋ยวจะไปสู้บอสแล้วไม่มีเวลาฮิว
仕方があるまい。
ありがとうございます。
助かりました。続きます。助かります。
มาครับ
俺の出番。
ลุงบอกว่าได้ turn ซ้ำเพราะว่าใช้ item นี่
でもいけるよ。
前に出る。
มันเป็นแผนต่างหากล่ะ
すごい。
เรียบร้อยฮะ โอเคเดินทางกันต่อครับตรงนี้มีของ
なんとかなった。星の導きに感謝を。
ตกปลาอีกแล้วแหละ ปลาทองมา1 2นะฮะปลาทองก็มา
この辺りの素材は大体取り切ったかな。
ได้ balloon fish มาครับน่าจะหายากกว่า butterfly fish
よし、先に進もう。
ตรงนี้มีน่าจะเป็นบอสแล้วหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด คือ layout มันจะคล้ายๆเดิมนะฮะ
ロロナ先輩は私が守ります。
อาจจะเปลี่ยนตรงวิวนิดหน่อย
あれ、これでいいのかな。
บอสมากับบอสไดโนเสาร์บิน
すっごく強そうなんだけど。
มา2 ตัวเหมือนเดิมเลย
本気でいきます。
มาจนจำได้นะฮะ
戦うのってやっぱり緊張する。
แพ้การโจมตีด้วยการฟันของลินก้าด้วย ฟันท่าหนึ่งไปก่อนแปะสถานะ โดนมันตีนะฮะ
今すべきことは、
โอเค
行くよ。
เซล่าชาวเวอร์แปะก็จะได้ตีแรงเลสน่าจะได้ตีแรงขึ้นใน
私が守ります。
turn หน้านะฮะ Suppression ของชลิเซล่านะครับ
強そうだね。
เพิ่มโจมตีแรงเหมือนกัน อันนี้ก็ boost โจมตีแรงนะครับแต่
容赦はしないぞ。
boost ให้ตัวเอง ส่วนนี้ลดความต้านทาน
どうしましょう。
そこだ。
ไฟกับน้ำแข็งโอเค ตอนนี้แปะไปน่าจะเต็ม steam นะครับ
体に
เดี๋ยวเรามาตีแรงกันเลย
異常が。
障害をなぎ払い
ไปอย่างรวดเร็ว
今すべきことは、
เรสนาตีแรงครับผม
行くよ。夢への道、
เสร็จแล้วครับ
切り開く。
นี่ บอกเลยว่ามอดไหม
これでは力が。秘伝の技
ธาตุลมของชลิเทล่าครับลุยโดน2ตัว
見せてあげます。
มันตีใส่ลินก้า
すっごいの。
แต่ว่าเรามี burst ของโลโลน่านะครับลุยเลยเพื่อน
準備できてるよ。
ท่านี้นะครับจะมีข้อดีคือมันฟื้นฟูพลังชีวิตให้ผู้ใช้ด้วยนะ
これをこうして。わーい、痛いだ。
นี่บวกพลังชีวิต
隙ができたようです。
มา
圧倒的な火力を見せてやろう。
ลุงบอกเอาจริงแล้วกับคูฟุต
戦うのって
優しくはできんぞ、
やっぱり緊張するんだね。
ตุยบอก
この技は。
เรียบร้อยไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งนะฮะ มินิไซโคนโหโดนทุกคน
皆で仕掛けましょう。
จุดนี้บอกเลยว่าโดนทุกคนจริงๆ
負けません。いつでも構いません。
ตีไปก่อนก็ได้มั้ง เดี๋ยวมันก็น่าจะ stun นะฮะ
周囲を一掃します。
คือตอนนี้ผมเลือกได้ว่าจะใช้ item หรือเปล่านะ แต่ผมเห็นว่ามันจะ stun แล้ว
みなぎってる。
burst ของโลโลนาติดด้วยนะฮะไม่ใช่
油断しないようにね。刮目せよ。
เลสนานะครับ <laughs> ไม่ใช่โลโลนา Quick Mix ไป
偉大な錬金術の力。
บอกเลยว่าตุย ไม่ตุยก็เลี้ยงไม่โต เรียบร้อยฮะ
探索終了だね。
จบดัน
お疲れ様でした。
นี้ค่อนข้างเล่นนานนะครับศัตรูมันเริ่มเก่งแล้วก็ต้องวางแผนกันนิดนึง ในคลิปหน้าจะไปลงดันไหนต่อหรือจะไปทำอะไรต่อก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไว้แค่ก่อนในคลิปหน้าครับ เจอกัน